โอเคครับสวัสดีครับเราจะมาเกม Minecraft นะตอนนี้ครับผมนะนี่ทำเล่น Skywars นะรอคิวแป๊บหนึ่ง โอเคเรามาเล่น Build Battle แทนกันนะฮะ รอเวลาเริ่ม เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมึง copy skin เพื่อนอะ มาแม่ ทำแม่ ไม่แน่ใจ โอเคฮะมาทำแม่ แม่แม่หาสีเนื้อก่อนแม่ แม่ แม่ผมหาสีเนื้อไม่เจอ แม่ต้องเป็นสีเนื้อดิวะ เสร็จแล้วทำทำตัวแม่ เดี๋ยวเดี๋ยว แม่ต้องอยู่ในวันคริสต์มาส ก็ใครจะโหลดอันนี้ก็ไม่บอกนะเกลียด แม่ใส่ชุดตันตา นี่จะสีเนื้อละ ใช่ไหม อุ้ย ขี้เกียจ แม่นะแม่ดูแม่ ตัวน้อยนี่คือแม่ ใส่กระโปรง โอ้ยทำช้าอยู่ เล็กน้อย เดี๋ยวคนโหวตมันก็บอกไม่บ้าอะไรก็ทำได้ ตาลี นี่น่ารักแม่น่ารัก อุ้ยผิด ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เร่ง speed เร่ง speed ดีกว่า ไม่อยากติด speed ซึ่งมันไม่ใช่คนยังไงอย่างนั้น ขอทำผมไม่เสร็จแล้วกัน ติงต้องอึเวลาบด ไม่ไปกิน เฟลแล้วกัน อืมตรงนี้นี่ของใคร อืมนี่ให้ โอเค ก็ใช้ได้นะคนนี้ ต่อไปนี่ของใคร อ่ะ เฟลไปกินซะอี ปุ๊บ ให้ผิดให้ผิดให้ผิด อ่าให้ผิดป่ะ อืมให้โอเคพออ้าวเฟลอ่ะ เอาโอเคดิให้โอเคโอเค อืม ดูของเราผ่านไปยังของเราดิ โอ้ยบินบินบิน โอ้ยพาเขาเด้งไปอย่างนี้เลย โอ้ยบิน ไม่อยากให้ legendary ให้ Amazing อย่าพากูเด้งเลย นั่นเด้งกันได้ ให้โอเครัวๆเด้งดิวะ เฮ้ย เจเนอรี่เจเนอรี่ เฮ้ยเฮ้ย แค่นี้ โอ้ยแม่ โหวตมีคนโหวตให้เราเหรอเราอะ อืม ได้ที่สามเย็ดเค เย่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  เย่ นี่มันกดตรงนี้พอ ทับ L O B B Y lobby เอ้ย lobby lobby ทับ L O B B Y lobby Silver Cruise อ่ะ Legendary อ่ะ Piston K ฮ่าเสร็จแล้วฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมท่านแล้วถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะวันนี้สวัสดีครับ